ผมเสียเบื้องตำรวจในนี่นะครับตำรวจทางหลวง จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ ไว้ในทางหลักแบบนี้นะครับ แล้วก็เรียกรถ เรียกรถที่กำลังแล่นมาเร็วๆให้จอด เนี่ย เดี๋ยวผมจะเบิ้ง เดี๋ยวผมจะไปขอแฝงตัวอยู่กับแม่ค้า แม่ค้า ขอขอขอลี่นะ ขอลี่ไทยตำรวจจังหวัดนะ เออเดี๋ยวมันเทศนี่ยังอยู่เนี่ย เดี๋ยวแป๊บเดียว เพิ่งเอาครับเพิ่งเอา ทำอะไรพี่ ทำอะไร ฮะ แล้วเรียกรถจอดแบบนั้นได้ไง ไม่เรียกรถจอดแบบนั้นได้ไง แล้วคุณทำอะไรเรียกรถวิ่งกำลังวิ่งมาเร็วๆแบบเนี้ย โอ้ หมายเลขทะเบียนนะครับ สี่กไก่ ทอทงเจ็ดแปดสามสอง เรียกต่อเลยพี่เรียกต่อเลย ทำอะไรอันตราย มาจอดรถแล้วก็เรียกรถเขาอะครับเนี่ยเนี่ยมันน่าจอดปะครับ อ่าตรงนี้เป็นนาโรงเบียร์อ่าโรงเบียร์ของ อ่าที่ลงจากมอเตอร์เวย์มาครับ นะ เมื่อกี้ไม่ได้โบกแบบนี้ครับย่างออกไปดักรถแล้วก็โบกให้จอด ฮะ
แล่นลัดมาตะพุ่นมันคือบ่กล้าควักเอา
อ่า
วักนึงน่ะนะ ควันมันกำลังสิไปน่ะรถเก๋งมามันเลี้ยวเบิ่งแล้วมันก็เลยเห็นเจ้ามันก็เลยเฝ้าขึ้นรถ
อ่า
ผมบ่มานั่งอยู่นี่มันบ่ให้รับดอกกับให้
เอาผมเพิ่งมาครับผมเพิ่งมา
เอาซุมือมือละ สิได้
อยู่นี่ตรงเนี้ยนะ
โยนี่ละมามือละ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาอีกครับมันไปครับเดี๋ยว
สี่ห้าเที่ยวกว่า
ผมไม่ได้เว้าเองนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นเสียงจากแม่ค้าผมบ่ทายเพิ่นแล้วกัน แม่ค้าเพิ่นขายของอยู่ตรงนี้
แต่ว่าจากคนจะเอาเบาแต่ว่าเห็นควักจอดหมายถึง
อ่า คือเขามาเฮ็ดอยู่จังซี่เฮ็ดอยู่ในลักษณะนี้ทุกมือแม่นบ่
สู้มือ
ทุกมือเนาะแต่ว่า
หลายเดือนหลายปีมาแล้วสู้มือ
บ่บ่ อ่าเขาบ่ยืนยันว่าเขาเอาเงินหรือไม่
จ้า
อ่าบ่ยืนยันเนาะ
ก็ได้ยืนยัน
ครับ
ก็ว่าความบ่ดีแต่ว่าควัก
อาจ อาจสิอาจสิเอาก็ได้
บ่ฮู้จัก
เออ
แต่ว่าบางคนขึ้นรถมาทางนี้แม่นบ่เห็นตำรวจอยากกินข้าวกับว่ากล้าจอด
อ่า
ย่านว่ากีดขวางจราจรฝั่งนี้พระเจ้าเว้าลูกค้านะ
อ่า ครับ
เออ แต่ว่าขันไปยังซี่บ่มีซี่ขันเจ้าจอด
อ่า
บางคนที่ที่เพิ่นบ่เคยได้กินแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ที่เพิ่นได้กินเพิ่นก็จอดให้
อ่า
เพราะว่าพวกใส่ก็ขายอยู่นี่มาโดนแล้วสิบกว่าปีแล้ว
อันนี้อันนี้คือความ ความเดือดร้อนของแม่ค้าเนาะเขาเห็นตำรวจมาอยู่ตรงนี้เขาก็ได้ขายของ
จ้า ถ้าถามว่าได้ขายอยู่ที่เพิ่นกินผู้เพิ่นประกล้าจอดก็มี
ตรงนี้ตรงนี้มันก็บ่มีป้ายห้ามจอดนะป้านะเป็นบ่เนี่ยนะครับบ่มีป้ายห้ามจอดนะครับ
จ้า
เนี่ยสามารถ เนี่ยเป็นเขตของประตูหน้าพระอินทร์นะ ครับหน้าโรงเบียร์ครับผมบ่บอกแล้วกันมาโรงเบียร์อีหยังนะครับลงมอเตอร์เวย์มากกับแมน เนี่ยแม่ค้าเพิ่นก็บอกว่ามีตำรวจทางหลวง
มาสี่เที่ยห้าเที่ย
เป็นเป็นตำรวจใน
บ่รู้จัก
ที่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เป็นบ่
จ้า
อ่าลักษณะคือของมือนี่เป็นบ่
จ้า
เพิ่นมาเห็นอยู่ประมาณนี้ทุกมือ
สู้มือมือละสามรอบสี่รอบแล้วแต่เนี่ย
อ่า
มันก็จะให้มีปัญหาคือเอาเอากลวยตั้งไปเลยไปยังว่าไว้เขาฉีกหัว
ครับ
ครับ
กันไว้ก็จบแล้ว
ครับอันนี้มันบ่แมนเขาไปอยู่ทางหลักนะเมื่อกี้นะแม่นบ่
นะ
เขาอยู่ทางหลักคือตรงนั้นน่ะมันบ่ควรเรียกรถจอดอยู่แล้วรถเขาแล่นมาเร็วๆน่ะ
แล่นมาเร็วๆอีหลีบางยันเส้นยอดกระเจ้า
เอาเมื่อนั้นเหยียบมันเหยียบคอมันแล้วมันโดดหลบเสื้อด้วยน่ะ
อ่า
มันแรงกันมา
หาลังมือจนว่าสันมาโอ้ยว่าสันดอกกระเว้าคนบาปเทวดายังฟังคนให้
คือว่าจุดทูบแทงมาเนี่ย
ฉันเลยว่าโอ้ยจังแมน รถเก๋งคันงามๆกระจอดรถกระบะห้างๆกระจอดปั๊บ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 จักคนซี่อย่างดอกว่ากระเขียนนะจักได้เงินมาได้เงินเขียนปั๊บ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 จุกคอมึงสิกะ
อ่า
ไป
ครับ
คันนู้นมากะเฮ็ดคือเก่าหลังแต่ว่าจักสิจดว่าจด
ประเทศยังไงก่อนจก จกจกปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ไป
บ่จดเนี่ยนะอันเพิ่นจดนะแต่ว่าเพิ่นก็ไปจ้องประตูเสีย
อ่า อ่า
จ้องประตูเนาะอันเพิ่นเว้ากันสีหน้าสีหลังกับซุปเปอร์กับรถใดกันสร้างแต่ว่าสันเดียวเห็นซื้อดอก
อ่า ครับ
เออก็แล้วไปลุ้นมาก็แล้วไปเนี่ยสมเพิ่นเขียนสมุดน่ะฉันก็ว่ามันก็คือว่าแหละ
ครับ
เขาว่าเห็นสีไม่สีว่าสีฉันก็ไม่ได้รับรู้แต่ว่าเห็นซุมื้อ
อ่า เออ เห็นซุมื อ
มือละหาเที่ยวเที่ยวสิเที่ยวหา
อันนี้อันนี้เป็นตำรวจทางหลวงเด้อเนี่ยเด้อป้าเด้อ
ก็บ่รู้
เนี่ยเขาเขาใช้สูทแบบเนี้ยมีตาอยู่แขนเลยเขาเอิ้นตำรวจทางหลวง
เอ๊
เออไปขี่มอเตอร์ไซค์คันขาวๆมาเนี่ยก็ตำรวจทางหลวง
อันอันใหญ่ๆนะวังนึงอ่ะ
แม่นี่แหละตำรวจทางหลวง
อันนี้ถ้าพวกสันขายของสิเพิ่นมาให้นี่มันสิได้ขาย
ใช่มันโมเมน เอาไม่ได้ขีดขวางเส้นทางจราจรอันนี้มันเป็นส่วนของอ่าน่าจะเป็นของเทศกิจบ่เกี่ยวนะมันบ่เป็นหน้าที่ของเขาของเขารับผิดชอบอยู่ในเส้นการจราจรของคุณ
นี่ นี่ ว่าแต่ว่าแล้วก็มาเดือดร้อนแม่ค้าก็บ่ได้กินหยังแล้วพาลูกพาหลานเดือดร้อนแล้วแม่นบ่สันแต่ว่าก็ขายนี่มาตะโดนแล้ว
เออ เออ
สิบกว่าปีแล้ว
ผมก็เห็นอยู่
ตั้งแต่หกเดือนว่าท่านได้มีหยังเลย
ครับ
เห็นซุมื้อแต่ว่าฉันก็บ่กล้าเฮ็ดดอกเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่า
แอบถ่ายให้เนี่ยแอบถ่ายให้เนี่ย
กูเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เอาตั้งกล้องไว้แล้วเนาะ ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายแล้วก็ ส่งเข้าไปในเพจนักรบด่านเถื่อนเคยเบิ่งวะ
ครับ
ฮะ นักรบด่านเถื่อน เออเฮาส่งเข้าไปในหันให้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เห็นนำ นี่ล่ะเฮานี่ล่ะที่เป็นตัว เอ่อเขาเอิ้นนี่ยังล่ะ จังผู้ผมนี่เขาจำได้แล้วเออถ้าเป็นพวกเจ้าเฮ็ดจังเสีย มันสิได้ภาพเด็ดๆสิได้เห็นนี่อย่างดีๆนะครับอ่าแอบถ่ายบ่ต้องบ่ต้องย่านมันดอก เห็นบ่มันมันหูจากว่าเขาถ่ายมันมันหนีน่ะ เอาฝากไว้เนี่ยแล้วกันเนาะเออเป็นกำลังใจทุกอาชีพละผมก็ขับรถผมก็ จอดอุดหนุนเรื่อยอยู่
ไอ้เขียนไว้กระดาษเพิ่นบอกส่งให้หยังเขียนใส่กระดาษ
เพจเพจนักรบด่านเถื่อนเข้าไปเบิ่งใน YouTube ในอ่า Facebook อ่ะมีเบิดล่ะครับนักรบด่านเถื่อน หรือว่าพ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนมันน่ะเออใครก็รู้จักแล้วดอก
ครับเรียกเลยค่ะเรียกเลยค่ะ
ครับครับไปก่อนครับขอบคุณหลายๆ
ครับมีอะไรไปไปตามหากินกัน
เป็นเสียงจากพ่อค้าแม่ค้าที่มันขายของอยู่อยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับอ่ามันกับมันมีหลายร้านเนาะ มีหลายร้านอยู่น้ำกัน ทำมาหากินของไผ่ของมันครับ กันบ่ขายข้างทางก็จักสิไปขายใส่กับอาศัยน้ำรถแล่นไปแล่นมานี่แหละเพิ่นจอดซื้อกับข้าวกับน้ำ นะ ผมมาเห็นพอดีนะครับเออพฤติกรรมคือเห็นรถแล่นมาเลี้ยวย่างออกไปเห็นไหมผมตอนแรกผมไม่ได้ถ่าย ย่างออกไปดักรถอยู่เลนอยู่รถเลนอยู่ยืนอยู่เลนที่เขากำลัง รถกำลังแล่นมาเร็วๆนะครับพี่น้องลองเบิ้ง ผมอยากให้เบิ้งเนี่ยอยู่ทางหลักนะเมื่อกี้นะ เนี่ยอยู่อยู่ประมาณนั่นแหละอยู่ อยู่ข้างหน้านี่ละอยู่ช่วง อยู่ในทางหลักนั่นแหละครับ มันมันสมควรปรับปรุงแก้ไขได้แล้วครับ สำหรับ งานของตำรวจทางหลวง มันบ่ใช่เรื่องที่มาเฮ็ดแบบนี้นะครับ อันตรายมันจะขวางบ่ตายก็เฮ็ดให้ประชาชนเกิดอุบัติเหตุได้คือกันบ่ได้เสียดายดอกตำรวจอ่ะ แต่ย่านคนอื่นเกิดอุบัติเหตุนะครับ เอาผมต้องเดินทางต่อ ผมไม่ได้มา จับผิดอีหยังเขานะผมบังเอิญไม่เห็น แล้วผมเห็นว่ามัน เออมัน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 บ่สมควรอย่างอย่างแรงเลยล่ะครับแบบนั้น โอ้แดดฮ้อน เอาฝากคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วกันนะครับผมต้องเดินทางต่อ เป็น เป็นเขตอยุธยานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเอิ้นประตูน้ำพระอินทร์หรือเปล่านาโรงเบียร์นะครับนาโรงเบียร์อ่ายี่ห้อนึงอ่ะ ลงจากมอเตอร์เวย์มา กะแม่นเลยอะครับโรงเบียร์ลงเนี่ย เขตอยุธยาครับประตูน้ำพระอินทร์หรือบางปะอินนะบ่น่าจะแม่นบางปะอินนะประตูน้ำพระอินทร์ครับอ่าตรงเนี้ย นะเส้น เส้นสระบุรีกรุงเทพอะครับ มิตรภาพ เส้นมิตรภาพ อยู่ช่วงงานลงเบียร์พอดีเลย อ่าขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ